ครับผมบ้านป้ายแดงคลิปนี้ผมจะพาไปที่โครงการ ลากูน่า บีช รีสอร์ท 2 นะครับในเมืองพัทยานะครับ งานนี้นึกว่ามาที่อิตาลีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับโคลอสเซียมไม่ต้องไปไกลเลยครับ มาที่พัทยาก็ได้เห็นนะครับ เอาละครับเรามากันถึงลากูน่า บีช รีสอร์ท 2 ในพัทยากันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าถึงข้อมูลเบื้องต้นของโครงการก่อนนะครับ ส่วนข้อมูลที่ไม่ได้เล่าในคลิปนะครับ เนื่องจากมีความผันผวนอยู่ตลอดเวลาก็ไปดูที่ description ด้านล่างในช่อง YouTube ได้นะครับ โครงการ Laguna Beach Resort เป็นโครงการประเภทคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับ ตั้งอยู่ในทำเลพื้นที่ของเมืองพัทยานะครับ ประกอบด้วยอาคารชุดพักอาศัย 4 อาคาร 1,100 ยูนิตนะครับ ห่างจากทะเลจอมเทียนเพียง 800 เมตรนะครับ ซึ่งจุดเด่นของโครงการ Laguna Beach Resort 2 นะครับ จะเป็นคอนโดมิเนียมสุดหรูสไตล์ Resort ซึ่งได้รับการออกแบบภายใต้ความคิด Resort Living at its finest นะครับ ซึ่งก็คือโครงการจะมุ่งเน้นที่การสร้างบรรยากาศแห่งการพักผ่อนสุดประทับใจนะครับ ซึ่งห้องที่ผมจะพาไปดูนะครับ ก็จะอยู่ที่ชั้น 7
เข้ามาจะเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ครัวเล็กๆ มีเตาไฟฟ้าพร้อม มีที่ดูดควันด้วยตรงนี้ก็ โอเค มี ที่ใส่ของอีก เยอะแยะ
ถ้าทำชั้นสองตรงนี้
มีอะไรแบบนี้
มันโล่ง
จริงๆมันก็ดู ขึ้นไปข้างบนได้ <laughs> ใช่ไหม space เหมือนเอาบันไดมาใส่นี่ขึ้นไปข้างบนได้ หรือว่าทำให้มันปิดเป็น
ทำเป็น
double volume ดีนั่นนี่
เอาโครงเหล็กมาใส่
ใช่ใช่แล้วเราว่านี่ปิดอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> ปิดมาเป็นเอาบันไดขึ้นอย่างเงี้ยโอ้โห ให้มันเท่ดีนั่นนี่
ที่จริงมันมีห้องแบบ duplex นะที่เราดู
ห้องแบบ duplex แบบเนี้ยมันเหมือนกับทำไว้ อ่ะ
โอเค
ระเบียงก็ โอ้ นี่วิวข้างนอก แต่ space มันเท่ดีนะ
ครับผมก่อนที่ผมจะมานี่ก็ไม่ได้ดูข้อมูลมาก่อนนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ย space ข้างในมันจะแบบดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบ duplex นะครับ คือสามารถสร้างเป็นชั้นลอยอยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่งได้เลยนะครับ เหมือนกับคอนโดมี 2 ชั้นเลยทีเดียว ห้องน้ำก็มาตรฐานครับผมมีโซนเปียกโซนแห้งนะครับ แบ่งแยกไว้อย่างชัดเจน พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากครับ แต่ก็ไม่ดูอึดอัดนะครับ เพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะแบบแบ่งแยกฟังก์ชันสัดส่วนการใช้งานออกได้ชัดเจน เขาไม่ได้เปิดไฟครับผม เพราะว่ายังไม่มีลูกค้านะครับห้องนี้ แต่ผมชอบตรงที่ space มันสูงนะครับ จะช่วยให้เราแบบ built-in อีกชั้นหนึ่งได้เลยทีเดียว
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
อันนี้ 713อ๋ออันนั้นก็จะเป็นห้องที่ฟลิปกันจากห้องที่เราไปดูเมื่อกี้ เพดานสูงมากเลย มันเตรียมไว้ให้ต่อเป็นสองชั้นอ่ะ
อ่า ราคา
อืม แล้วก็โอเคนะถ้าสำหรับราคา
ผมติดต่อแล้ว
อ่า แต่ว่าสเปซมันดีอ่ะ
ถ้าต่อก็ถือว่าได้พื้นที่เยอะเพราะบันไดมันมาบันไดเดียว
ใช่ เออต้องหาจุดต่อเอง
เราก็จะมีโซฟา มีโต๊ะกินข้าวตรงนี้ให้แล้วก็มีที่นอนทุกห้องเป็นเหมือนกันหมดเลย เพียงแค่ลูกค้าต่อขึ้นข้างบน
อืม
แค่นั้นเอง
ข้างบนก็มี
ใช่ค่ะ ช่างโครงการเขาจะเป็นคนต่อค่ะ แล้วลูกค้าต้องไปเลือกแบบ
อืมแบบเอง
ใช่ค่ะลูกค้าเลื่อนไหมพี่ดูนะ อ๋อเขาไม่ได้ทำไอ้นี่เลยเหรอ
ก็ไม่รู้ผมเขาส่งมาเฉย
ทำไมเขาทำอย่างนี้ โทษนะคะ ราคา1,100ถ้าลูกค้าออกเลย ก็เหลือ14,500เฟอร์นิเจอร์ครบเหมือนกันหมดค่ะ
ครับผมดูพื้นที่ห้องพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับ ก็พอจะได้ไอเดียนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อไปทำแบบ renovate เพิ่มเติมนี่ผมว่าโอ้โหสนุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงส่วนสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็มีฟังก์ชันให้ใช้ให้ชิลๆสมกับเป็น Resort เลยนะครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.